ฟ้าจะไปไหนคะ
ไปเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ
ไปกับใครบ้างคะลูก
ไปกับน้าตู่น้าเทพพ่อชิดแล้วก็ไอเรือ แต่ว่ายังไม่มา ไอเรือก็ยังไม่มา
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะลูกวันที่เท่าไหร่คะ วันที่สองแล้วใช่ไหมเล่นสงกรานต์วันที่สองแล้วใช่ไหมคะ เล่นสงกรานต์วันที่สองแล้วใช่ไหมคะ แม่บอกว่ายังไงนะแม่บอกว่าให้นั่งให้จับอะไรนะคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะขอเสียงค่ะ น้องม่านฟ้าพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ พร้อมหรือไม่พร้อมแม่ถาม พร้อมไหมคะทุกคนขอเสียงค่ะ
พออยู่เล่นค่ะ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ